มามาใครว่างมาลงมาลงมา
กำลังไปน้อง
ไอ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 ตัวสวิตเบตไปไหนไอตัวเกงยีนอ่ะมันอยู่ในโรงพยาบาลป่ะไอตัวเกงยีน
ไปไกลๆนะเอ็นได้ยินใช่ไหมได้ยินได้ยินได้ยินไปเลยนะรอดนะ
มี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 ขอขอ
กำลังไปตัวนึงนะ
มาเจอผมผมมาเจอผมสองสี่เลย
พี่ลองไปนะบอสพี่ลองไป
เข้าคุกละ
โอเคโอเค
มันออกยังมันออกยัง
กำลังพี่กำลัง
เฮ้ยในเมืองเหรอเฮ้ยเพื่อนขึ้นเขาหน่อยได้เพื่อนเพื่อนขึ้นเขาหน่อยได้วะเพื่อน
อยู่ในเมืองเฟรรี่ตอ
สามแล้วนะเกมสามแล้วนะ
ขึ้นเขาหน่อยได้ปะเพื่อน
เร็วมากเลยเมมเมมหน่อยเฮีย
ในเมืองนะ
เน้นหน่อยดิเน้นหน่อย
ง่ายไปเว้ยใครรู้ว่าขับมันไม่ไหวอะมึงไปอยู่บนเขาแล้วมึงก็เหินไปเหินมา
มึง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 ต้องเอาศพ
เฮ้ย บี เอ็ม มันอยู่ในเมืองอะบอส บี เอ็ม สี่อะ
มึงเอาศพมันกลับมาเรื่อยๆนะต้องนะต้องอัน
อุ้มต่อเรื่อยๆนะอุ้มต่อเรื่อยๆนะรอบเนี้ย
มึงออกไปเรื่อยๆเลย
เลยนะมึงต้องเกมนอกเมืองเท่านั้นนะไม่ต้องไป
เจอเจอเอ่อรางน้ำหลังสอนอ
ถ้ารู้ว่าโดนไล่ก็ไม่เป็นไร
ส้มตลอเยอะนะส้มอ่ะอย่ามาส้มตลอเยอะ
รางรถไฟพี่รางรถไฟตรง
บอสหน่อยดิฝั่งบอสหน่อยกูไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูไปเออบอส
รถพังรถพังรถพัง
บอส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 เอ้ยเฮียกูได้กูได้กูได้ บี เอ็ม ว่ะ
ศพอยู่ที่พี่แล้วช่องนะ
ใช่ป่ะบอส
โอเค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 
ใช่พี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไอ้มันออกมา
เฮ้ยบอสบอสบอสตึกโรงพยาบาลบอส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 
เลซ้ายสามตัว
กองโรงพยาบาลเหรอลากเลยไหม
ช่องเราช่องอยู่ไหนเราช่อง
ที่เนี่ยอยู่สามที่เนี่ย
โอเคกำลังไป
ยังแต่กูลืมไปกระจกยังไม่ตกไอ้เหี้ย
แตกแตกมันก็แตกเหมือนกัน
ไม่แตกเฮ้ยบอสบอสบอสมันแตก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 อยู่ตรงร้านเสื้อผ้าสอนอร้านหมดร้านร้านสอนอ บี เอ็ม สี่ บี เอ็ม สี่
หลังสอนอนะ
บี เอ็ม สี่ ไปอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาลไม่ไปไม่ไป
เฟอร์ตำรวจไปสาราจีนนะ
ออกมาเอาพี่จะลงหน่อยดิใครสองสี่อ่ะ
โรงพยาบาลในตายสามตัว
มานี่มานี่
มาแล้วนี่ไงนี่ไง
รอรอ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่คู่เลย มันอยู่คู่เลย มันอยู่คู่เลยทั้ง บี เอ็ม สี่ บี เอ็ม สอง อยู่คู่เลยอยู่คู่เลยหน้าสอนอหน้าสอนอมาดิมาดิมาดิหน้าสอนอมาดิ
นอกเมืองว่างโดนไล่
มาไล่กูมาไล่กูมาไล่กูจะเอากูจะเอากูจะเอากู
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
หน้าสอนอหน้าสอนอมาดิมาดิหน้าสอนอ
ขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะ
ชนไปชนไปพี่ยก
รอเด้อพี่พี่คิม
ต้องยังยังไม่ได้ตำรวจตามหรอ
อยู่สองคันแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลากลาก
กำลังไปคุกนะ
ตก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 ไอ้เหี้ยฝีมือเขาก็จอกเอาดิลงไปเอาดิน้องเฮ้ย
ไม่มีใครเอากูเลย
เราไปคนนึงมึงอย่าเล่นเยอะดิ
ไม่มีใครเอากูเลย
แม่งวงแดง
เหี้ยไกลยังไงวะปล่อยมันจับไปได้ป่ะปล่อยมันโดนจับได้ป่ะอย่าตายฟรี
โง่ไอ้สัตว์
ไปเอาศพเพื่อน
ปล่อยมันโดนจับเลยปล่อยเลย
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
อะ
เฮ้ยมึงไปคุยอะไรไอ้เหี้ยหนวดไอ้สัตว์มึงมาทำเหี้ยคนเดียวไอ้กาก
ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่เนี่ยขึ้นรถก่อนเลยพี่ต้องขึ้นรถต้องขึ้นรถต้องขึ้นรถพี่
มึงจะด่าพี่แจ็คทำไม
อะไร
จะด่าพี่แจ็ค
ทำไมตีกูตั้งนานไม่ตายเป็นเหี้ยอะไร
ไปรีบออกออกก่อนดิออกก่อนดิออกก่อนดิออกก่อนออกก่อน
ไอ้เหี้ยกากก็กากไอ้คุย
โดนยิงผม
มึงแพ้มคุยอะไรวะไอ้เหี้ยขยะฮะไอ้เหี้ยเสี่ยว
อันไหนก็ได้
คุยเสี่ยวลากไซแล้วมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์คุยมันหนีแล้วหนีแล้วหนี
จะเข้าสาม
น้ำพูน้ำพูมาดิ
คุกเนาะ
พูน้ำพูมาเลย
นี่น้ำพุน้ำพุมาน้ำพุมาน้ำพุมาน้ำพุดิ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 
แวแวแว
บี เอ็ม บี เอ็ม บี เอ็ม สองน้ำพุน้ำพุกูอยู่น้ำพุเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยตรงตรงกูเลยเนี่ย
โอเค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 
ไปรอแป๊บ
ตรงกูเลยหน้าหน้าธนาคารเลยหน้าธนาคารเล็กเลยหน้าธนาคารเล็กเลย
เจอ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 
นี่ไอ้ข้างหลังไงเนี่ย จี ที บี เนี่ย
ร้านรถมาหนึ่งร้านรถมาหนึ่ง
มันไปแล้วไปหายบอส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 ไปมึงไปหายบอสไป
ตรงไปตรงพี่ตามตรงตรงตรงพี่ตามตรงเออใช่ใช่ตรงไป
Do you call me on my cell phone?
ไม่ได้มึงลงดิมึงลงเล่นดิคนนึงไม้อ่ะ
เห็นกูนะมานะมานะมานะมึงต้องมานะมึงต้องมานะกูตายเลยไอ้สัตว์เฮ้ยเพื่อน
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็วๆพี่
ไอ้เพื่อนเฮ้ย
อย่าลืมนะว่าเขาจะตามหามึงให้ควักเพราะว่ามึงเอาปีศาจมา
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไร
มาแล้วมึงเทียบผ่าน
ไอ้เหี้ยหนวดไอ้คุยสัตว์มึงร้องเหี้ยไอ้สัตว์
พอแล้วน้องไม่ด่า
ตายไปตายไปเด็กเหี้ย
ไม่ด่าน้องไม่ด่า
ไหนเพื่อนกูไม่มาวะ
เดี๋ยวพี่พาไปเองไปพานะนอนไม่
ประมาทก็เฮียรถพังไอ้สัตว์ร้องกูประมาทเฉย
เจเอาเวลมาเจ
ไม่เอาพี่มันรู้ดีเกินเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหว
เออมันเสียเวลาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไปส่งพาวสอนอนะปลอดภัยสุดละแต่ตอนนี้เดี๋ยวเองจอดทิ้งศพให้พี่ ดูครับในเมืองในเมืองมีรถมีรถหมอนะไปลงพากันได้ละ
อืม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  มันห่อกูเลยว่ะเฮ้ยเอาจัด เฮียใจมึงถึงจังอะ เอ้าวาง อี เอ็ม พี ไหมอะ เอ้า วางไหมอะ
วาง อี เอ็ม พี ทับรถตัวเอง
เอ้าวางไหมอะ เอ้า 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 เอ้าปล้นตรงนี้ด้วยวาง อี เอ็ม พี ด้วยแล้วกูกดเคสด้วยตำรวจไม่เห็นกูร้องไห้นะ กูบอกจริงกูร้องไห้นะ กูร้องไห้จริงนะ กูร้องจริงนะไอ้เหี้ย เนี่ยปล้นตรงเนี้ย เนี่ย เฮ้ย
ว้า โอ้กูวาง อี เอ็ม พี ทับรถตัวเอง
ครับ
อุ้มครับ
โอเค
ป้าลงมาลงมาลงมา
มันน่าจะกดผิดปุ่มมั้ง มันจะตั้งใจทำทำหาอะไรมันตั้งใจมันโดนด่านะ อ๋อมันติดกับไอ้นี่ครับมันติดกับที่ซ่อมรถหรือเปล่าวะ ใช่วะไม่ไม่รู้มันติดกับไอ้ zero point หรือเปล่า ไม่ชัวร์ดิงาน ไม่ได้ยินละเสียงแขกกู
ครับ
ครับผม อ้าวรถผมนี่ อ๋อคุณโดนใบ
ตรงไหนรอตรงไหน
พี่ผมอยู่ตรงรางรถไฟเมืองบนอ่ะสอนอเมืองบนอ่ะ ขับตามรางรถไฟอยู่นะ รางรถไฟตำรวจ
โดนตลอไล่อยู่นะสองคันตรงหน้าค่าย
ผมได้เดมา
ผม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 ไม่ไล่พี่
มีฉันและจะไม่ผิดหวัง
จะเกมนะตรงหน้าค่ายทหารสองคัน
เอ้ยเอ้ยเจอ อี เอ็ม พี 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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอ อี เอ็ม พี
เข่ายื้อไว้ก่อนนะ
อ้าวได้ได้เราหลุดหรอ
ชัดเจนเอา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 
เอาเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไม่เอาบีเอ็มอุ้มเลยเอาบีเอาเอาเอาบีเอ็มอุ้มเลยเอาบีไม่มึงมึงเอาบีเอ็มแล้วนั่งหลังเลยมึงเอาบีเอ็มแล้วนั่งหลังเลย
ไปไปพี่แจ็คเอาดิพี่แจ็คเอาดิพี่แจ็คขับดิ
ไปเลยไปเลยมึงเชื่อกู
ไปเปล่าไปเปล่าพี่แจ็คไปไหม
ไปเลยไปเลยกูกูเห็นด้วยไปเลย เห็นชอบเห็นชอบ
เจอกันเลยตอนเนี้ย
เลยก็ได้นะ
บี เอ็ม สี่สิบแปด หลุดนะ บี เอ็ม สี่สิบแปด หลุดนะ บี เอ็ม สี่สิบแปด อ่ะ
ผมมีเคสอ่ะเอาไปปะ
นี่ไงติ่มติ่มอุ้ม บี เอ็มเลยเปล่าเอา บี เอ็มอุ้มเลย
เอา บี เอ็ม
อุ้มเลยเออร้อย
เอามาบี
เอาปืนสี่
เอาปืนสี่ไปสี่เลย
เออปืนสี่นั่ง
ไอ้เหี้ยยิ่งนั่งยิ่งนั่งเยอะรถแม่งโชว์ยิ่งเด้งไอ้เหี้ยคันเนี้ย
มันจะมันจะจะได้ใช้นะ บี เอ็มอ่ะ
ตรงโพนม
บีเอ็มอยู่ไหน
ไม่มีใครรู้